ทุกคนคะ คับบาล่าอธิบายถึงความยิ่งใหญ่มักไม่ได้มาจากความยิ่งใหญ่ค่ะ แต่ค่อนข้างตรงกันข้าม บางครั้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะต้องโผล่ออกมาจากความมืดที่ต่ำที่สุด หลายครั้งที่เด็กๆที่เป็นวิญญาณสูงจะมาถึงครอบครัวเชิงลบหรือแม้แต่ครอบครัวธรรมดาเพื่อปกป้องและปกป้องพวกเขาจากพลังงานเชิงลบที่อยู่รอบๆครอบครัวที่มีจิตสำนึกสูงค่ะ หากคุณมีวัยเด็กที่ยากลำบาก ขาดหายไป หรือท้าทายพ่อแม่คุณอาจเป็นคนที่สูงส่งสอนวิญญาณที่สูงที่สุด และบริสุทธิ์ที่สุดบางครั้งเนี่ยทุกคนเกิดมาเพื่อพ่อแม่ที่มีจิตสำนึกเชิงลบหรือต่ำที่สุด ภูมิปัญญานี้มันเป็นตัวอย่างของอับราฮัม ซึ่งหลายปีก่อนค่ะทุกคน ซึ่งหนังสือรุ่น 4,000 เล่มนี้เป็นหนังสือที่มีความสำคัญทางจิตวิญญาณอย่างยิ่ง และเรารวบรวมเข้าด้วยกันจากพ่อแม่ที่มีแง่ลบที่สูงในวัยเด็กที่ยากลำบาก เมื่อเห็นในแสงนี้มันไม่ใช่ความโชคร้ายนะทุกคน แต่ว่ามันเป็นพรที่อาจเกิดขึ้นสูง เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าคุณมีเรือเพื่อสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับคุณรู้ไหมคะ ทำไมถึงเกิดมาเพื่อการเลี้ยงดูที่ยากลำบากเช่นนี้ คับบาล่าอธิบายว่า แรงเชิงลบถูกดึงดูดไปยังบุคคลที่ฉายแสงอันยิ่งใหญ่และมีจิตสำนึกสูงค่ะ เมื่อกินพลังงานนั้นผู้สร้างมักจะวางวิญญาณอันยิ่งใหญ่กับพ่อแม่เชิงลบ เพื่อหลอกลวงพลังเชิงลบ ซึ่งจะช่วยปกป้องคุณ หากคุณเก็บความขุ่นเคืองต่อพ่อแม่ของคุณสำหรับข้อบกพร่องของพวกเขา ให้ตระหนักว่าคุณอาจเป็นวิญญาณชั้นสูงที่ผู้สร้าง และพ่อแม่ของคุณส่งมาในแบบของพวกเขาเองที่ผู้พิทักษ์ของคุณ ต่อไปนี้คือมนต์สองบทที่จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับลูกภายในของคุณ และสร้างภาชนะสำหรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งเลยนะคะทุกคนให้เกียรติพ่อแม่สำหรับบทเรียนที่พวกเขาสอน ครูทาร่ารู้ว่าความท้าทายของพวกเขาเนี่ยค่ะเป็นตัวเร่งให้เกิดการเติบโต และความยืดหยุ่นของครูทาร่า แล้วก็ข้อ 2 ก็คือให้อภัยค่ะทุกคน ให้อภัยกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยใจที่เปิดกว้าง โดยตระหนักว่าการเดินทางของพวกเขาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความแข็งแกร่ง และปัญญาของครูทาร่า แล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า